ยินดีด้วยนะครับ เงินเยียวยาน้ำท่วม เก้าพัน บาทนะครม.อนุมัติแล้วมิฉะนั้นแล้วในจังหวัดทั้งหมดนี้ อันนี้ถือว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะล็อตสุดท้ายแล้วนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยอ่ะโอเค ตอนนี้ครม.อนุมัติเรื่องจะส่งไปที่สำนักงบอ่ะปภหรือสำนักงบสำนักงบก็โยนกลับไปที่ปภมิฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เวลาประมาณสิบห้าวันทำการก็ไม่รู้ว่าจะโอนให้วันไหนนะแต่ว่าสักพักหนึ่งประมาณ สองสาม วันเนี่ยให้คุณไปเช็คในแอปของคุณน่ะในแอปเยียวยาน้ำท่วมอะเนาะว่ามันจะขึ้นว่าจะได้รับการโอนวันไหนแต่สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดที่เตือนแล้วเตือนอีกก็คือ ผูกพร้อมเพย์หรือยัง ผูกพร้อมเพย์หรือยังไปผูกพร้อมเพย์ก่อนแล้วบางคนบอกผูกแล้วไม่เห็นได้เลยลองให้เพื่อให้เพื่อนอ่ะลองโอนให้บาทสองบาทในพร้อมเพย์ของเราซิว่ามันได้ไหมเพราะไม่งั้นอันนี้ถือว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคุณต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยส่วนจะได้วันไหนเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงนะแต่ยินดีกับพี่น้องภาคใต้นะครับ